สบายดียามเช้าสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกับนาตาลีกาเฟ่พี่น้องจ้า คนฮักก็หลาย คนซังก็มีพี่น้อง มื้อนี้นางจะพาไปกินไข่ลูก นำไปกันเลยจ้า สบายดีเทื่อที่สอง ฮ้อนแดดเด้พี่น้อง มากินอยู่ตูบสะบะแดดส่องแท้ กินไข่ลูก ก็บ่หลายดอก สี่ห้าหน่วยพี่น้อง ซื้อมา หน้ายังบ่ล้างกินโลด กับซี้นแห้ง เนื้อแห้ง ซี้นหลอด เอิ้นแบบอันลาวๆ เอิ้นซี้นหลอดนะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่า ไปในเมืองนั่น ซื้อซี้นหลอดมาฝากแหน่เด้อ ว่าจั่งซั้น ฮ้อนอยู่ จะได้ก็ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตามเด้อพี่น้อง ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ต่อไปนะพี่น้อง เอาก่อนเลย มันย่านบ่ทัน ย่านลืม อันที่นางอันสบายดี อันหน้ากล้องทำอิดนะพี่น้อง อันว่าคนฮักก็หลาย คนซังก็มีนะ นางหมายถึงสัญลักษณ์ช่องของนางนะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ โอ้ ก็เสียงรถแซวเลย แฮงบ่ได้ฮุบตีนสิ้น แฮงขี่รถช้าๆ สิกายไวก็บ่กายเด้ เขาส่องเห็นบ่แล้วก็บ่จัก กินตาหาก็เห็นดอก อันไปซื้อนำเพิ่น เพิ่นว่าไข่ลูกนำ คือเป็นน้ำลวงๆ แม่นบ่อีนะ เหรอ โอ๊ย มาเด้อพี่สมเพชร ชาวหอมแดง บ่าวไล่ บ่าวดอน มากินหอมไข่ลูกเด้อ บ่าวสะเดาหวาน บ่าวบอม บ่าวบอย บ่าวตื่นดึกลุกเช้า และอันน้องกบ อ้าย ถ้าเป็นน้ำพี่น้อง เทลงนี่แหละ ถ้าเป็นตีนแล้วพี่น้อง มีตีนออกมาเลย เพิ่นว่าไข่ลูกนางอันนั้นนะ ไปซื้อนำเพิ่นว่าไข่ลูกนะคะ มันเป็นไข่ลูกจะดีแล้วนี่นะ ไข่ต้ม ลองเบิ่ง ถ้าก็ได้หน่วยเดียว เอาผักแพรวมาอย่างดี เบิ่งหน่วยนี่ กินทีละหน่วยก่อนเนาะ อันนี้แจ่ว อันแจ่วผงเพิ่นนั่นแหละ มืดคักขนาด โอ้ย แค้น ย่านผิดหวังอยู่ ย่านบ่แม่นไข่ลูกอยู่พี่น้อง อ๋อ อ๋อ ลูกน้อย เป็นน้ำจุกๆ ถืกติบข้าวคือเบิดแล้ว โอ้ย เสียเที่ยว ซื้อสองเทื่อแล้วบ่ถืกไข่ลูกจักเทื่อ เสียความหวัง คันไข่ลูกเฮาแกะมันสิแน่นตึงแล้วเนาะ ไข่ลูกนะ แซ่บ ถึงว่าลูกใหญ่ก็แซ่บนะ อันลูกน้อยบ่แซ่บนะ มันเลอะ มันเปื้อน เสียดายเงินเด้ ว่าได้ยินพี่สมเพเพิ่นอยากมา อยากกินไข่ลูกเด้นาตาลี ก็เลยมาซื้อมาสู่เพิ่นกิน เพราะว่าบ่เป็นลูกซ้ำ เอาเป็นไข่ข้าวก็ได้เนาะพี่น้อง เป็นไข่ข้าวซะ แล้วเราเอาผักแพวมาอย่างดีเป็นนะผม มันกระด้าน มันก็เป็นลูกอยู่ มันก็เป็นด้านอยู่หนักลูกน้อย มาเช็ดมือจะมัน เช็ดเช็ดนี่บ่ เช็ดฉักเอาเช็ดเช็ดนี่แหละ โอ้ย <laughs> นี่บักหน้าคนร้องเพลง โอ้ย เสียเสี่ยวคือผักแพว พ้องกับประจันอยากโยนลงตารางพี่น้อง จะว่ายุ่มวับยุ่มวับ คือว่ามันย่านหน้านาตาลี โอ๊ย ขนาดกล้องยังบ่จะจับหน้าเจ้าของ เว้าซะแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าไปพอม่วน บ่ยอมนะ นางจะเอาอีกไข่ลูกนะ นางมักแบบเป็นโตใหญ่ๆ นะพี่น้อง เวลาแกะมาเลย มันก็แซ่บ มันก็นัว มันก็สิมีไข่ในอ้อมๆ โตมันเลย โอ๊ย ตีนถีบนางคือเพิ่งข้างล่าง จะไปเห็นว่าละพูดมัน พูดซี้น พูดเนื้อ มันก็ยังอาจสิบีบ สิไปก็ไป ยังมาบีบอยู่ อันรถคันนี้ก็ได้ นี่เด้ไข่ด้านพี่น้อง แต่ลูกเธอน่ะน้อย นี่เด้ไข่ด้าน ที่แล้วหน้าด้านหน้ามึน บ่ได้ด้านแล้วซื่อๆ อยู่ ผักแพวกินมันอย่างดี กินอยู่ทุ่งตูบน้อยระวังยาก จังว่าเจ้าหนิงเพิ่น ไปฟังลำเรื่อง เพิ่นบอกลูกเพิ่นว่า แม่ไปหาปลาก่อนลูก เพิ่นว่า ลูกมันก็บ่เชื่อเนาะพี่น้อง ตัวนางแต่งโตเด้ ลูกใหญ่เด้อ ลูกใหญ่เด้อ เวลาเขาจะไปปะนางแล้ว ผงเต็มหน้าผากนางเลย อ้าว มันบ่แม่นไข่ลูกอันนี้นั่น เขาตั๋วนางแล้ว ลูกอยู่กับลูกน้อย แต่ว่าเห็นมูลลาน้อยข้อยจะเบิดตายห่ากะซ่างดอก ผู้บ่าวยิ้มเปื่อยๆ ไข่ลูกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นไข่ลูกนะ ไข่เพ ก็แปลกอยู่ตอนเฮาไปซื้อนะ เขาเจ้าอยากได้เงินเนาะ นางถามว่ามีบ่ไข่ลูก ลาวว่าสองแบบ มีแต่ไข่เข้า ลาวว่า ลูกแบบเข้า เฮาเลยถามว่า นางเลยถามว่า ลูกใหญ่เติบบ่ บ่ใหญ่ ลาวว่า ก็แม่นอยู่ อันถามว่าลูกใหญ่เติบนะ นางหมายถึงว่านางอยากได้ลูกใหญ่ มันจั่งแซ่บ ลูกน้อยบ่แซ่บ คันลูกน้อยก็มันก็ส่ำไข่ต้มซื่อๆ เด้เนาะพี่น้อง มันก็บ่แม่นไข่ลูกแล้ว เฮือนหลังนั้นเขาเจ้ามีเงินมีทองซี้ เว้านัวหัวม่วนแซวๆ ตาสะออนเขาเจ้า ผูกเสียงหัว เขาเจ้ามาเฮ็ดบ้านใหม่ขึ้นใหม่เนาะพี่น้อง มีแซว เป็นตาม่วน โอ้ย สิพาพี่น้องกินซี้นแห้ง ซี้นแห้งแล้วบัดนี้นะ เนื้อแห้งแล้วบัดนี้นะ ของยากโพด ก็ยังบ่ยอมนะ สิเอานั่งสิหาวิธีเอามาใหม่อยู่ สิหาซื้อนำเวียดพุ้น พวกเวียดพวกจีนเขาขาย เต็มมือเนี่ย เพิ่นก็มีเกลือ มีอันพริกผง เวลาก็เบิดแล้ว จั่งไวๆ โอ้ เสียงดังฟังชัดและครอบครัวนี่พี่น้อง เขาเจ้ามักม่วน เขาเจ้าเว้าค่อยอยู่ข้างหลังนะ แนวเขาเจ้าเว้าดัง นาตาลีมาเว้าใส่คลิปนางคือสิสะใจ พวกเขาเจ้าเว้าดัง แค่นั้นเด้ นี่ก็คือมันคือกัน ลืมอุ่นกินโลด อื้อหือ ผูกงัวก็อยู่ ฮ้อนแดดก็พอฮ้อนแดด บัดนี้แดดส่อง บ่เอิ้น คือจะไปเห็นบ่เอิ้นดอก นางบ่เห็น กล้องก็มืดมืด กล้องย่านหน้า น้องเอ้ย ขนาดกล้องยังปบเติบปบเติบ เดี๋ยวหัวไปฟังลำเรื่องพี่น้อง พวกแม่ยก พวกอันแม่ยกแม่เยกเพิ่นแหละ ไปหลงอ้อ หลงอ้อ หลงความงาม ความหล่อของพระเอก จกเงินในกะต่าแอหมาก กะต่าคำหมาก มาเหน็บ มาเหน็บให้พวกอันพระเอกหมอลำ ไปนั่งเหน็บให้เขา โอ้ เขาจับให้มันงามนะพี่น้อง ทั้งงามทั้งเหลือมหยิบๆ พอแล้ว ทั้งงามทั้งหล่อพอแล้ว พวกแม่ยกจะว่าเงินในแอหมากกะต่าคำหมากน่ะ เอามาเหน็บใส่เข็มขัดทั้งห้อยเสื้อเขาเจ้า นางก็ถามว่านาตาลีอยากเหน็บบ่ ข้อยอยากเหน็บอยู่ หากเสียดายเงิน เมื่อไหร่เขาบ่ได้เหน็บให้เฮาคืน วันนี้พากินโดนเติบพี่น้อง พวกนำกล้องบ่หุงบ่ใช้เด้ ไปละค่ะ <laughs> เว้าบาดเดียว จะได้กระพาบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้ว สวัสดีจ้า